วันนี้เราจะมาสรุปผลตารางการแข่งขันไทยแลนด์ลีก 2020 ถึง
ลงมาเสิร์ฟครับวิภาวี
2021 คู่แรกของวันนี้เป็น
เสียจังหวะไปนิดนึงครับโคราช
สุพิมชลบุรีอีเทคครับผม เจอกับนครราชสีมา
แล้วก็เป็นสุพรีมครับเก็บแต้มนี้มาได้วัชริยาครับตียัดบล็อกลงไปเลย
สุพีมก็ชนะ ทาง นครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ไป
ห่างไปหน่อยค่ะ
3-1 เซต
ตีข้ามมาฮะชัชชุออนบอลล้นจะซ้ำแต่เจอบล็อก
ชมไฮไลท์ไปก่อนเลยนะ โอเค
ได้อีกครั้งค่ะโคราชผลักมา
โอ้โดนจับไปก่อนแล้วครับ เอาผ้าบอลนะครับผู้ตัดสินส่งสัญญาณ
สุพีมก็ชนะนครราชสีมา
สุทัศตาเสิร์ฟ
ได้ เซตแรกชนะไป 25-23 เซต
โอ้เรากดมาลูกนี้คราวนี้ได้คะแนนค่ะชัชชุออน
2 แพ้ไป 25-23 เซต 3 ชนะไป 25 ต่อเซต 4 ชนะไป 25-18 ส่วนคู่ที่2 Air Force ไปเจอกับทางพิษณุโลกครับผม Air Force ชนะไป 3-1 เซตครับผม
ขึ้นตีมารองไว้ได้ค่ะพิษณุโลก อมรเทพอัดมาอีกทีหนึ่ง
Air Force ชนะไป 25-23 เซต 2 แพ้ไป 25-23เซต
เป็นฝ่ายเริ่มต้นได้ดีกว่าอีกครั้งครับในเซตที่3 ครับพิษณุโลก
2 ชนะไป 25-22 เซต 4 ชนะไป 25-16
เอาเข้าไปครับอรสาครับ
เฟกพบกับ RSU ครับผม ผลก็คือว่าทางโปรเฟกครับผมชนะไป
ลุงฤทัยค่ะเสิร์ฟ ไม่ข้ามค่ะลูกนี้
3-2 เซตครับผม ในเซตแรกชนะไป 25-21เซต 2 แพ้ไป
3 เมตรค่ะอริสาไปลงด้านหลังนะคะ
25 25-23 เซต 3 ชนะไป 25-19 เซต
บอลแรกสวยค่ะ
4 แพ้ไป
โอ้เรากดมาลูกนี้ค่ะทัดดาวฉลับบล็อกลงไป
25-22 ส่วนเซตสุดท้ายชนะไป 15-10 ครับผม